เกียร์หลุด
เริ่มแล้วเหรอ
เริ่มแล้ว
เดี๋ยวแชร์ก่อนนะครับ เปิดเป็นชิ้นสองชิ้น
สวัสดีหนึ่งคนดูครับผม
ปักหมุดก่อน
กดไลค์กดแชร์หน่อยครับ วันนี้ไม่มีกระสอบจิ๋ว
สามคนดูสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ รบกวนพิมพ์คอมเมนต์หน่อยนะครับ คอมเมนต์ขึ้นหรือเปล่า
ไหลเลยครับ
สวัสดีครับ
สนใจนะครับ อ่าเมื่อกี้ยังสามอยู่เลยยังทันยังไม่ทันขาดคำ เอ
อ่าสองคนดู
สักกี่คนดีเปิด
เดี๋ยวนี้เปิดให้ดูลูกหนึ่งครับ
รูปบนสุดครับพอดีมัน ขาด
ใช่ มีป้ายนี้นะครับ ป้ายนี้เลยนะ ป้ายร้านเลย ป้ายร้านเลย อ่ากดไลค์กดแชร์ให้หน่อยครับผม เดี๋ยวแกะให้ดูครับหนึ่งลูก สอบถามเข้ามาได้นะครับ
เอา
เดี๋ยวรอคนแป๊บหนึ่งนะพี่นะ
ถึงอาจจะยังไม่แจ้งเตือนใครนะครับ
ครับผม
ไม่รู้
แจ้งเตือนช้ามั้ง ผู้ติดตามห้าพันนะผู้ติดตามสี่พันเจ็ด
จ้าง
กดไลค์กดแชร์เพจให้หน่อยนะครับ
สักนิด
มาสองคนแล้วสองคนแล้ว
อ๋อ เอากี่คนแล้ว
สี่คนแล้วโอ้เย็นวันอาทิตย์เย็นวันอาทิตย์วันนี้
โอ้ อย่าเพิ่งไป ไปไหนนะครับมาดูก่อนนะครับ
สี่คนแล้วครับผม ภาพชัดไหมเนี่ย แต่ในกล้องยังชัดเลยนะ ภาพชัดไหมครับ พิมพ์มาได้นะครับ อย่าเพิ่งไปไหนกันนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูหนึ่งลูกนะครับ
พูดยังไม่ทันไปไหนเลยครับ เอาเอาห้าห้าคนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ห้าคนเนี่ย
อ่า ต่อมต้อยเนาะ
โอ้โห สุดยอดเลย
ขอสักห้าคนแล้วผมตัดเลยแล้วกันลูก
ครับ
หรือต้องเอาลงมาวางให้เห็นใกล้ๆก่อน หรือยังไง
ลงเลยก็ได้มา โคตรหนักเลย ลูกนี้พอดีมันแตก
ผมไม่ทีเรียนนิดเดียว เอาวางบนเขียวอ่ะ
เออ
หรือว่า
ตรงนี้ก็ได้มั้ง ว่าบนเขียว
มองเห็นปะ เออเห็นเห็นเห็น
อืม ชัดปะอ๋อสวัสดีครับ สองคนดูสามคนดูแล้ว
โอ้
กดคอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะ ผมผมไม่แน่ใจว่าคอมเมนต์มันขึ้นหรือเปล่า
ใช่ครับ อ๋อมันแชร์ตรงนี้ได้นี่หว่าโอ้โห เราก็ไม่รู้
อ่า แป๊บหนึ่งนะครับ รอคนแป๊บหนึ่งนะ
อ๋อเออถ้าไลฟ์สดมัน
เรา
รัวได้นี่หว่า
โหแชร์จนโดนบล็อกอ่ะ
อ๋อ
<laughs> กดแชร์ให้ผมหน่อยครับ หนึ่งกลุ่มก็ได้ เดี๋ยววันนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะ โปรโมชั่นวันนี้
เข้ามาดูกันนะคะ อ๋อถ้าไลฟ์สดมันกดได้โอเคโอเค
รอเลย ร้อยกลุ่มอ่ะ <laughs> แชร์ร้อยกลุ่ม
ร้อยกลุ่มขอสักสามคนอยู่เลยครับขอขอสักห้าคนนะครับ
ครับ
เดี๋ยวว่าวันนี้จะไม่ได้ตัดเพราะไม่ถึง
เอาห้าคนเดี๋ยวผมตัดให้ดูเลย เอาสี่คนละ อ่ะห้าคนแล้วเว้ย ตัดเลยนะ
เราต้องตัดแล้วครับเพราะว่าโดนนะครับ
แชร์ให้ผมเลยนะ
ใครไม่รู้ทำร้าย
มันก็ต้องตัดแล้วครับ เดี๋ยวมาดูเลยว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ กระสอบจิ๋ว มา นี่กองกองนี้เลย
ไป อุ้ยมันมันมองไม่เห็นหรอ
ป้ายนี่ครับ เห็นปะ มันมองไม่เห็น งม
ใช่
งมกล้องลงมาหน่อยปะ
อ๋อนะครับ
อ่ะ
น่าจะได้ครับ โอเค โอเค
เห็นยัง
โอเคครับ สวัสดีครับ สี่ สี่คนดูนะครับ เออ
ครับผม สวัสดีครับ หาตัวแรกมาก่อนเลย
โอ้ กระชังดึงนะครับ
อันนี้ตัวแรกให้ดูก่อนฮะ
ป้ายอะไรอ่ะ
ว่าอะไรวะเนี่ย
ข้ามผ่านครับ ใครรู้ก็บอกด้วยนะครับ
นี่นะ
ห้าคนดูสวัสดีครับผมแชร์ไปนะครับ
นี่เป็นงานใหม่นะครับเนี่ย แต่ลายสวยนะ ลายสวยนะ สวัสดีครับ
อ่ะอ่ะแยกใส่กล่องไว้แล้วครับ โอ้คนดูโอ
นี่ฮาวาย้ฮาวาย มาแกะให้ดูครับวันนี้
แปดคนดูแล้ว โอ้ สุดยอด สุดยอด งานเก่าป่ะ อ๋อ แชมเปี้ยนป่ะ
เข็บเดียวอยู่ ออกเป็นตะเข็บเดียวอย่างนี้ตะคอเป็นอย่างนี้นะ
อืม
นี่นะครับ โอ้โห
ฟอร์ดเหรอ
รถรถรถป้ายบินไปแล้วนี่
แรงก็อย่างเงี้ย ไฟขาด
แรงจัด อันนี้อะไรผมไม่รู้จักนะ
เหมือนหนังนะ
อ่าฮะ ข้างหลังเป็นงี้ดู นี่ กดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะ หกคนครับผม
ครับผม
สอบถามเข้ามาได้นะครับ
ครับไม่
มีกระสอบแบบสุ่มไหมครับ สนใจ นี่ครับผมสุ่มเลยครับ สุ่มว่าจะออกอะไรนะพี่นะ
ใช่ครับ
ใช่ มีตอนนี้มีประมาณสิบสี่ลูก สิบสี่ลูกนะครับ ข้างหลัง สอบถามมาได้เลยครับ สี่สิบห้าตัวนะครับ หนึ่งลูกมีสี่สิบห้าตัว
นี่เลยครับ อันนี้แบบนี้นะครับเขาเรียกกระสอบแบบสุ่มครับพี่
ใช่ แบบสุ่มเลยครับอันนี้
เอาไปลุ้นกันงานข้างใน มังกรนะครับ
มังกรหน้าเดียวครับ
อืม
เอาไปลุ้นเลยนะ ว่าข้างในเจออะไรบ้าง นี่ เกรสครับ
เสื้อแบรนด์แบรนด์
เป็นแบรนด์เกรส นี่ครับผมเข็บเดี่ยวครับตะเข็บเดี่ยว เป็นลายทางตะเข็บเดี่ยว นี่เป็นแบรนด์มั้ง ผมไม่แน่ใจนะอันนี้คืออะไร นี่นะครับ สภาพผ้าก็จะใหม่ๆอย่างนี้เลยนะ
ค่าไซส์นะครับผม
ครับ
S S M L X L สอง
อ๋อการ์ตูนการ์ตูน
X
งานการ์ตูนก็มีนะครับ นี่งานการ์ตูน จะออกปนๆกันนะครับผม การ์ตูนลายมัน
มาเวล มาเวล
อ้าวมาเวล มาเวลอ่ะ อยู่มาเวล อ่ามีงานแบรนด์ครับ อันเดอร์
เขียวปัด
นี่ครับ ดูสกรีน สกรีนอย่างนี้เลย ตัวนี้ เบสบอล เบสบอล
หนึ่งลูกจะมี สี่สิบห้าตัวนะ บวก นี่อาจจะบวก
มาเวลครับ
สี่สิบห้า สี่สิบหกตัว
ใช่
ทดสอบจิ๋วครับ เคย โอ้โห พูม่า พูม่า
งานแบรนด์พูม่าครับ
ก็ลุ้น วงฮาเล่ เข้าไป
มีหน้าอย่างเดียวอันนี้
สี่คนดูสวัสดีครับ กดแชร์ด้วยนะครับ
ครับสวัสดีสี่คนดูห้าคนดูครับผม ดูเรื่อยๆนะครับผม
สนใจพิมพ์มาได้แชร์ได้ถามได้ทักมาได้
ครับ
ไม่ซื้อ ถ่ายรูปให้ดูได้
ครับ รีวิวมีนะครับผม
ครับรีวิวเคยทำหลายรอบนะครับร้านนี้
รีบอกครับ รีบอก เป็นแบรนด์รีบอกนะครับนี้
พี่เขียวพอแล้ว
อืม ฮันดิเก้นหรือเปล่า <laughs> นี่งานอย่างนี้เลย
หกคนดูแล้วโอ้เยอะเยอะก็คือว่าสุดยอดครับ
อ่า ครับผม
สอบถามได้นะ ไม่น่าพูดถึงคนดูเลยครับ พอพูดแล้วก็ลดเลยนะครับ
ดากอนกรุ๊ปดากอนกรุ๊ป
อากอนกรุ๊ปนะครับ นักเทรดหรือเปล่า
โอ้วันนี้คืออะไรครับเนี่ย
รถปะ
ลายนี้เลยนะ สนามแข่งเลย
อืมถ้วยเลยครับหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าเจ็ดห้า
อันนี้ตะเข็บเดี่ยวก็มีนะครับ
งานเก่าครับงานเก่า
ใช่ มันปนๆกันนะครับ
จะจะบอกเรียกวินเทจก็ไม่มันก็ไม่ใช่
ใช่
สำหรับคนอยากเล่นกระสอบแต่ซื้อเบอร์สามไม่ไหวหรือ อยากลองลุ้นมากระสอบจิ๋วได้นะครับ ก็เบอร์สามตอนนี้ก็สามพันเก้าแล้ว
แชมเปี้ยนนะ
โอ้สวยสวย
สวยนะตัวเนี้ย
ของทหารด้วยหรือเปล่า
ดูสกรีนหลัง สุดยอด พิมพ์คอมเมนต์สอบถามได้นะครับ
เราผมทักแชทมาได้เลยนะ
ใช่ ทักแชทเพจมาได้เลย เอ้า เป็นหนังวะเนี่ย
หนังที่เออ ดอมเล่นนะ
The Rock The Rock หรือ Dom
ดอมเล่นดอมเล่นเป็น
อ้าวไม่ใช่ The Rock เหรอ
พี่เลี้ยงถ้าผิดก็ผิดก็ผิดแล้วขอโทษไม่รู้
จำไม่ได้ว่าใครเล่น นี่ แฟชั่นเลยเนี่ย แฟชั่นมาเลย
รีเลย์น้อยมากเลยเพิ่งหยิบก็เพิ่งเอาตัวนั้นเลยตัวนั้นเลย
รีบอกอะ
อากาศเข้ามา
ประกาศนะครับ เป็นแบรนด์รีบอก
คริสต์มาสเหรอน้อง ซันตาครูส
อืมซันต้านะครับ
เล่นได้ครับ งานก็ออกประมาณนี้ครับแต่ละลูกเดี๋ยวไป
ใช่ครับ
ลุ้นเอาข้างในว่ามันจะมี
ลั่นมากลั่นน้อย
ใช่แล้ว Call of Duty นะครับ
ลั่นมากลั่นน้อยแล้วแต่ดวงเลยครับ แต่ลั่นลั่นนะมีครับบอก แต่มันไม่ให้ลั่นทุกลูก ครับผม
น้องแมวน้องแมว
น้องแมวครับ แมวเป่าริม
น้องแมว
งานแบรนด์ Adidas ครับ ผ้าขาวผ้าขาว นี่งานวิ่งนะแขนจำด้วย เหลือหนึ่งคนดูนะครับผม
ครับผมผมเห็นแล้วครับ
<laughs> น้อยจริงๆ
ไปไหนกันหมดครับเนี่ย
อันนี้ก็เป็นแบรนด์เหมือนกันมั้ง ใช่ปะ
ไม่รู้แต่สวยอาจจะแบรนด์สกุงแบรนด์สเก็ตหรือว่าไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะเดี๋ยวว่ากันนะครับ
อืม นี่นะครับ อ้าวการ์ตูนโอ้โหดู นี่นะครับผม
ปลาหลามไม่ใช่จริง แชร์นิดหน่อยนะครับ
นี่เสื้อ ปาร์ตี้ปาร์ตี้ วินเทจเลยป่ะเนี่ยตัวเนี้ย
วินเทจ
เฟดเฟรดนิดนึง
ลายหายากครับบางตัว
อันนี้ลายมันครับโอ้โหข้างหลังทัวร์มาเลย
ตัวที่ไหนมาเนี่ย
ข้างหลังอย่างนี้เลยนะฮะ
ไปแข่งที่ไหนมา โอ้โห
อะไรเนี่ยอเมริกา เป็นเสื้อแบรนด์นะครับผมเป็นแขนจ้ำคอจ้ำสวยนะตัวนี้ผ้าบางเลยเนี่ย
เสียงจำนะ
แขนจ้ำคอจ้ำเลย
ได้ลุ้นนะครับกระสอบ
ครับ
อันนี้มาเทสนะ
งานปักครับงานปักก็มี
น้องกิ้งก่า
อ่าเป็นเสื้อแบรนด์ครับอันนี้
โปโลโปโล
ใช่ครับ
โอ วี พี ลายทางครับ
นี่ก็แบรนด์เหมือนกันแบรนด์ลายทาง
สามคนดูแล้วนะครับ
แฟชั่นครับ
แย่นะเปิดมาถือว่าใช้ได้ครับ
ต้องไปซักก่อนนะครับผมเสื้อนะฮะ อันนี้โอ้โหผ้าบางของแท้
โอ้ บางมุ้งครับมุ้งมิ้ง
เสื้อแบรนด์นะครับบางมุ้งๆเลยนี่ มีประมาณสี่สิบห้าตัวครับ
โอ้
นี่ก็ผ้าบางเลย จัดจัด มีทุกอย่างแล้วครับผมงานข้างใน
เหลืออีกตัวนึง
โอ้โหนี่ก็โปโลลายทางครับ
โอ้โหไซส์ใหญ่ไปหน่อย มีหัวไหมอ๋อหัวมีหัวไหมอ่ะมันก็ ลุ้นนะครับ
มีครับ
feel พี่ feel เหมือนเปิดกระสอบอะครับ
ใช่ อ้าวนี้เป็นวงนะครับ
อีมิเนมครับอีมิเนม
ที่ปาก นี่นะ
ก็มันก็มีให้เล่นนะครับลายมัน วงฮาร์เลย์ แต่ไม่ได้มีทุกลูกนะครับมันก็
งานเก่าเข็บเดี่ยวมีครับ ป้ายนี้เลย เอาราคาในไลฟ์ดีกว่า ราคาในไลฟ์เท่าไหร่ดีกว่า
ราคาในไลน์นะ สองพันแปดร้อยบาท รวมส่งให้เลย
เอาโห สุดยอด สองพันแปดร้อย บาทรวมส่ง <laughs> โอเค จัดไป จัดไปในไลน์นี้เท่านั้นนะครับผม สองพันแปดร้อย บาทรวมส่งนะฮะ สี่สิบห้า ตัวครับ ตกตัวละประมาณเท่าไหร่วะ
เออหกสิบ
หกสิบ ไม่
อาจจะไม่ถึง
หก ไม่ ไม่ ไม่ถึงหกสิบแล้วครับ ประมาณห้าสิบ ห้าห้า ประมาณนี้
สวัสดีครับห้าคนดู เออผมตัดไปแล้วครับ
ครับผม
แต่ สนใจอยากดูลูกไหนยกมาให้ดูได้นะครับ ในไลน์นี้เลย
ครับผม
หมุนให้ดูเลยว่าเป็นยังไงนะครับ
นี่เปิดให้ดูไปแล้วนะครับผม มารีวิวให้ดูนะว่าข้างในเป็นประมาณไหนนะครับ
ครับผม ห้าคนดูสวัสดีครับ นี่นึกว่ามันคือ ฟิลแบบเปิดกระสอบเลยพี่
ใช่ครับผม ฟิลเปิดกระสอบเลยครับ
จะเป็นแบบลูกเล็กหน่อย มีให้น้อยหน่อย
มีน้อยหน่อย ลูกเล็กหน่อย ลุ้น
ลุ้นมันหน่อย
<laughs> ได้
เขียวหน่อย หัวจะแรงหน่อย
ราคา ราคาว่าถูกกว่ากระสอบใหญ่ฮะ
กระสอบเท่าไหร่ กระสอบทั้งหมดตอนนี้นะ ในไลน์นี้นะครับ ก็ สองพันแปดร้อย บาทครับผม รวมส่งนะ
ครับรวมส่ง ใช่ฮะ
สนใจลูกไหนบอกได้ผมหยิบให้ดูได้นะครับ
เฉพาะในไลน์นี้เท่านั้นนะพี่นะ
สองพันแปดร้อย บาทรวมส่งครับ มี ตีว่าประมาณ สี่สิบห้า ตัว
ใช่ฮะ
อาจจะมีมากกว่านั้นหน่อย
สนใจยังไงก็ทักเพจมาได้ครับผม มีคนรอตอบอยู่ฮะ
โอ้โห แอดมินนี่ อยากจะตอบ แล้วก็อย่าเอารูปผม อย่าเอารูป รูปกระสอบผมไปโพสต์ขายกันนะครับ ของร้านผมนะ
ขอร้องนะครับ ขอร้อง
ครับ
อ่ะเดี๋ยวผมให้ดู หมุนให้ดู นี่ครับ นี่ของร้านจะมีป้ายข้างบนนี้นะครับ
ครับผม
นี่ป้ายข้างบนนี้เลยป้ายร้านเลย
ป้ายร้านเลยนะ อัปเกรดหน่อย รอบนี้ละอัปเกรดหน่อย คนเอาไปก๊อปเยอะ
ใช่ครับ
เอารูปไปก๊อปอะ แต่กระสอบจิ๋วมันไม่ใช่ของผมหรอกผมก็
<laughs> ขายหมดไปเป็นปีแล้ว
ขอพูดนะ โอ้โหห้าห้าคนดูนะครับเดี๋ยวเพื่อนผมยกหมุนให้ดูหน่อย
รูปยังอยู่เลย ครับ อ่า นี่ นี่นะครับ
ครับยา
สี่สิบห้า ตัวนะครับผม
ลุ้นมันๆครับ
ใช่ครับ นี่ฮะ ใต้ร้านก็จะมีข้างบนนี้เลย เนี่ยสอบถามเข้ามาได้ครับ
แคปไว้แล้วก็ค่อยส่งนะครับ
จะดูอยากรู้ลูกไหน ลูกไหนสอบถามมาได้นะครับ เดี๋ยวจะหมุนให้ดู
ใช่ ห้าคนดู
ใช่ครับ
แต่ตัดลูกเดียวนะครับ ตัดเยอะกว่านี้ขาดทุนนะครับ
ลูกนี้พอดีมันแตกก็เลยเอามาตัดครับ
ใช่ ครับ ส่งมาแล้วมันแตก
โยนเนี่ยแหละ ผมโยนแตกเลย ทะลักก็เลยเอามาตัดให้ดู ครับ
เออนาทีละ จะสักยี่ ยี่ห้าแล้วกันลง
ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบสอง
โอ้โห ไวเหมือนกันนะเนี่ย
สี่คนดู
ครับ สอบถามได้นะครับ
ใช่ ครับผม
ผมฝากกดไลค์กดแชร์เพจด้วยนะครับ
แคปไว้ก็ได้ครับแคปรูป
เออแล้วก็มี
วง
อ่าสเวตเตอร์ครับ
อ๋อใช่เอาผมลืมเลย
อืม สเวตเตอร์จัดโปรอยู่ตอนนี้
เอ่อโปรหมดวันโปรหมดตั้งแต่เมื่อวานนะครับแต่ถ้าใครจะเอาก็ผมคิดราคานี้ให้นะครับ
ใช่ฮะสเวตเตอร์
สเวตเตอร์หนึ่งลูก หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปดบาท
ใช่ครับ ส่งฟรีไปเลย
ส่งฟรีให้ด้วย สั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้
ครับ
พรุ่งนี้วันจันทร์
วันสองวันก็ถึงแล้ว
สเวตเตอร์นะเดี๋ยวจะหนาวถ้าหนาวผมขึ้นสองพันห้า
<laughs>
สองพันห้าเลยอะถ้าหนาวอะ
จะหนาวหรือเปล่าฝนตกนะ
ส่วน ผ้าร่มผ้าร่มก็กระสอบละ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด บาทเหมือนกัน
ครับ
จริงมันหมดเขตไปแล้วเราถ้าจะเอาก็ขายให้ได้ครับ
ครับ
แล้วก็สอบจิ๋ว สองพันแปด ในไลฟ์
ครับ
ลงไลฟ์ก็ สองพันเก้าร้อย แล้ว
ครับ ราคานี้รวมส่งหมดเลยนะฮะ
ใช่ครับส่งแบบติดจรวดอะ
ใช่ครับ เรารวมส่งให้หมดแล้วครับ ราคา
มัน
เอาใจลูกค้าช่วงโควิด
ผมว่า เดี๋ยวถ้า สี่คนดูโอ้ผมตัดไปแล้วดิแล้วผมจะแล้วดูอะไรกันนะ
ลูกค้ากำลังเลือกอยู่ว่าจะเอารูปไหนดี
อ๋ออยากรู้เล็ง บอกได้นะครับ
อ่ามีทักทักทักเพจได้นะครับสอบถามรูปไหนได้เลย
อ๋อคิดว่ามี
เดี๋ยวหมุนให้ดูนะฮะ
ผมยกให้ดูได้
ใช่
ทุกลูก มันก็จะมีบ๊อบมาเล่พิงฟอย
อันนี้อะไรนะ
ลามูนอันนี้ก็บ๊อบมาเล่
อันนี้บ๊อบมาเล่ครับ
เรดฮอต
อ่าฮะ Red Hot Guns N' Roses Led Zeppelin
เอสเอฟ สี่คนดูไม่ลงนะครับคนดู
อันนั้นอะไรอ่ะ อันนั้นบ๊อบมาเล่เหมือนกัน
อันนั้นบ๊อบ
อันนี้ก็บ๊อบมือครับ
อันนี้ก็บ๊อบ
ไอ้ดำๆมาฮะ
ส่วน
ส่วนที่มองไม่เห็น
ส่วนอะไรที่ผมไม่ได้พูดก็คือผมไม่รู้จักนะครับผมผ่านมา
แต่มันก็คือวง
แต่ที่
ใช่ปะ
น่าอาจจะเป็นนักร้องแรป
วงหมด อืม
น่าจะร้องร้องแรปหรือยังไง
ลาโมนนี่อะไรเงี้ยฮะ
พิงฟอยโอ้เจ็ดคนดูนะครับโอ้ อยู่นิ่งๆคนดูเยอะเลยนะครับ
ครับ
ก็จะลงได้ยังไงคนดูอย่างนี้
<laughs>
ถามได้นะครับ
ตัดให้ดูแล้วนะครับ รูปหนึ่งเดี๋ยวจบไลฟ์แล้วก็ไปดูย้อนหลังได้ครับ
ครับผมเก็บย้อนหลังไว้ตลอดหรือ ใน YouTube ก็มีนะครับ เอ๊ะ มันแชทมันขึ้นซ้ำหรือเปล่า พี่คนนี้เคยถามมาแล้วใช่ไหม
อ่า ตรงนี้ยังไม่มีอะไรขึ้นมาเลย
อ๋อ
ครับกำลังรับชม
น่าจะ
อ๋อ ครับผม
น่าจะสองสิบหกคนดูครับอยาก อยากเห็นอะไรไหม อยากจะให้หมุนลูกไหนให้ดูไหม
หยิบลูกไหนมาดูได้นะครับ ดูกันก่อนครับผม
รอบนี้ร้านอัปเกรดมัน มีป้ายร้านนะรอบนี้
อ่าใช่
รอบก่อนไม่มี
โดนก๊อปกระจายเลยครับ กระสอบขายหมดไปเป็นชาติแล้วพวกพวกยังโพสต์ขายอยู่เลย
อ่าอย่าเอารูปอย่าเอารูปร้านไปใช้นะ
<laughs> ใช่ฮะ
ระวังโดนหลอกนะครับ
ใช่ครับ ต้องป้ายนี้นะ OMG Shop เลยเนี่ย อย่างนี้เลย
สั่งได้นะครับสเวตเตอร์ ผ้าร่ม กระสอบจิ๋วก็สั่งทำได้นะผมก็
ครับ
หนึ่งลูกก็รับทำนะครับ
โอเคครับผมมีใครถามอะไรอีกเพิ่มเติมไหมครับ
ครับผมเดี๋ยวผมจะลงแล้วนะครับ สี่คนดู กดหัวใจครับ
อืมหัวใจเพิ่งขึ้น
ทำไงให้คนดูห้าแบบห้าสิบหกสิบอย่างเงี้ยทำยังไงเนี่ย
ต้องไลฟ์กี่โมงไม่รู้
มันต้อง มันต้องยังไง
อาจจะต้องไลฟ์ตอนเคอร์ฟิวหรือเปล่า
โอ้โห
คนอยู่บ้านอะไรเงี้ย
ออกจากบ้านผมก็กลัวเหมือนกันนะ
น่ากลัวครับโควิด แต่ก็ต้อง
เอาไงดีลงเลยดีไหม
ลงเลยก็ได้ครับ ครับผมขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาดูนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจเอ่อสินค้าตัวไหนไม่ว่าจะเป็นนะครับ งานกระสอบจิ๋ว สองพันแปดร้อย บาท ในไลน์นี้เท่านั้นนะครับผมรวมส่งให้แล้วมีจำนวน สี่สิบห้า ตัวครับ หรือว่าจะเป็นกระสอบสเวตเตอร์ครับผมตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทรวมส่งครับ
ถูกต้อง
สี่สิบห้า กิโลเหมือนกัน เสื้ออยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ ตัวครับผมเป็นสเวตเตอร์นะครับ
สเวตเตอร์ไม่มี hood นะครับ
ใช่ครับ แล้วก็เป็นเอ่ออะไรนะผ้าร่มใช่ครับเป็นแจ็คเก็ตผ้าร่มนะครับ
พัดลม แจ็คเก็ต แจ็คเก็ตแจ็คเก็ต
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะ
สอง เอ้ยสองพันเจ็ดแปดสิบแปดบาท
สองพันเจ็ดร้อย อ่าแปดสิบแปด บาทครับผม ส่งฟรีเหมือนกัน ทุกรายการส่งฟรีครับผม ร้านนี้จะไม่บวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นนะครับ ครับผม
งานกระสอบไม่มีเก็บปลายทางนะครับ
ครับ งานกระสอบไม่มีเก็บปลายทางนะครับ
ถ้ากลัวก็ กลัวก็ผมก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกันครับแต่ผมก็ส่ง
ครับ
คนดูเอ๊ะยิ่งพูดยิ่งตอนตัดไม่มีคนดูนะครับพอตัดเสร็จแล้วมีคนดูคือยังไง
เอ่อ ถ้าเกิดลูกค้าคนไหนสนใจจะดูย้อนหลังก็เดี๋ยวลงไลน์นี้ก็เข้าไปดูได้ครับผมผมตัดลูกนี้ไว้
งง อ่าถ้าถ้าทักมาถ้าทักมาวันนี้ผมคิด สองพันแปด เลยนะ
ใช่
เลยเที่ยงคืนหนึ่งนาทีปุ๊บก็ราคาเดิม สองพันเก้า โอเคนะ อ่า ครับครับผมครับ
ครับ
เอไอโฟนหยุดยังไงนะ
โอเคครับผมไว้สำวันนี้ไว้สำหรับแค่นี้นะครับ
อ๋อครับ
ขอบคุณครับ